ฟักทองก็มีนะเหมาะขนาดเลยน่ะ แกนละสี่สิบ สามสิบ ซาวเนาะ มีเยอะแยะเหลือเกินนะเพื่อน พอถ้านี่ก็ หมูบดเนาะ หมูบดปูอัดนะเจ้าเพื่อนมาซื้อกันได้นะเจ้าเน้อทุกคนเอาละ สุดยอดเลยน่ะเนาะ มีผักอันนี้ผักอะไรอย่างผักปอสาละเจ้าปอก้าแหละ เนี่ยขนาดน่ะเนาะโอ้ยหลายนะนี่เนาะ สิบบาทแหละ อ๋อถ้าเดี๋ยวก็เลย
มัดละสิบมัดละสิบเลยครับ
สุดยอดเลยน่ะเนาะคุณเปิดพอนี่สิบบาท หลายขนาดเลยแน่ ตลาดเช้าเชียงคำ
เอากุ้งเกณฑ์นะคุณหมอมาทาย
ปลาทางกุ้งเต้นพ่อแม่พี่น้องเอาอะ ก๊อกตัวไหนนี่แม่ก้าถามมาได้นะสามบาทแหละ เจ้าถามมาได้เนี่ย
สิบเจ้า
ฮะ
สามก๊อกห้าสิบ
แหละขี้ข้านไปทอดเนี่ย
ทอดไปซ่า
เอาอันเนี้ย เอาอันเดียวเนี่ย อันนี้ก็เป็นอันอย่างนี้อันนั้นอันเนี้ย
หนังภาพยนตร์ค่ะ
หนังภาพยนตร์นะแล้วก็ผักหวานนะเพื่อนๆเนาะแล้วอันนี้ก็ป่าเนาะ
ปลาย่าง
ป่าย่าง อันนั้นแบบน้ำต้นเนาะน้ำต้น อันนั้นก็เป็นปลาไหลนะคะเพื่อนๆอุ้ยหรอหลายอย่างเนาะอันนี้ ก็ป่าไหลเหมือนกันนะเพื่อนเนอะมาอุดหนุนกันได้เนาะ สุดยอดเลยนะเนาะ ปลาเปิดนี่ก็เป็นด้านในเนาะด้านในของตลาดเช้าเชียงคำนะคะปลาเปิดมาช้อปปิ้งด้านในของเนาะ ปลา กระเป๋า อะไรอย่างนี้ ที่เหน็บผมตุ้มหูเนาะสปาสเปดเพื่อนๆอันนี้ก็แก้วเยตินั่นเพื่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น ใส่ใส่ได้เตียวยินกับมาเนอร์ ป่าทูนะแม่ก้าคนงามขายดิบขายดีเพื่อนเอ๋ย โอ้ อันนี้เหลือตัวเดียวนี่แหละเอออันนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเจ้า แล้วมันก็มีน้ำจิ้มสุกงสุกี้น้ำเปื้อน ปะไอ้มีลูกชิ้นเนาะ เต้วเปื้อนใครใครได้ก็มาเนอะเจ้า ซื้ออย่างปี ไส้กรอกเนาะไส้กรอกยายปินนี่แหละเปิดไส้อั่วเนาะมาซื้อกันได้นะเจ้าทุกคน อันนี้ก็เป็นเซียนพ่อนั่นเปิ้นเนาะเซียนพ่อ โอ้ ผักคะน้าก็มี อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแลนะน้ำพริก ต่างๆนานาเนาะไข่ย่างหน้าขนมเส้นกับเฮ่เลยเนอะเพื่อน ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะ ไปเรื่อยๆนั่นเพื่อนเนาะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ ก็มาเป็นตลาด อาหาร อาหารต่างๆเนาะ อ๋อมันเปิดนะคะหอฟักทองฟักเงินน่ะลูกละสามบาท
ผู้ทองนะจ๊ะ
เจ้า
ผู้เงินผู้ทอง
ส้มไผ่ไข่ได้ก็มาซื้อเนาะองุ่นเนาะ แม่ก้าของเขาเป็นประจำอยู่เนี่ยเนอะหน้ากาดเนี่ย นี่ก็หมูปิ้งโอ้ เยอะแยะเหลือเกินนั่นเพื่อนเฮ้ยมาเนอะ เอาละ ของขายหลายขนาดนะ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวต้มโจ๊กนั่นเพื่อนเนาะ
ไข่ต้มไข่ลูก ไข่ไหม
ขายถึงข้าวต้มขายถึงโจ๊กนะเจ้าเนาะแถวๆหน้าร้านวินัยเนี่ย มาอุดหนุนกันได้เนอะเพื่อน วันที่อากาศมืดครึ้มนะเพื่อนๆเนาะเอาเนาะแต่ว่าผู้คนก็มาซื้อกัน เยอะแยะเลยนะเพื่อนเนาะ ช่วงนี้ก็สตรอเบอรี่ เนาะ สตรอเบอรี่อันนี้ห้าสิบอันนี้งามเนาะ มาอุดหนุนกันได้นะคะเพื่อนๆทุกคน